เอ้ย ไอ้นี่แลกลูกซองหน่อยดิ เนี่ย ข้างหลังเนี่ย
โดนแล้ว โดนแล้ว
Chain headshot.
ห้อง 40.
Fire in the hole! Chain headshot. Chain killer.
เอาคิวออกเข้าใหม่เลย
Chain killer. Okay, let's go.
ไอ้กูเว้ยเหี้ย
โอ้โห อะไรวะ เดินผ่านกันเฉยๆ อะ ทำไมไม่ยิงมันอะ ปล่อยมันมาให้ได้อะ
โอ้ กูไปขี่หลังมันว่ะ
โอ้ย เอาไก่แล้ววะ
Fire in the hole!
เย็ด
All right, let's move out.
Fire in the hole!
Headshot.
โอ้ย เอาจริงออกนี่ ปกติ เอาซาตัน
Bomb has been planted.
โอ้คือพอควงบาท คือนี่
บวกวิทย์บวกวิทย์
เนี่ยคือเป็นจะมีโลมีมาน่าจะมีนะ ที่ตาย
โอ้โห สามนัดไม่ตายอ่ะ
สัตว์เอ้ย
Bomb defused. Mission fail. All right, let's move out.
โอ้ตาย
Double kill.
โอ้ยที่ไม่ตายได้ดีตาย
วิ่งแล้ว เอาลองนะ
โอ้ย อะไรชัว
ระวังนะครับ
ไปไป
ตาตั้งนะ
All right, let's move out.
กูยิงเขาเปลี่ยนเจอเลย ไอ้ชิง ไม่ได้ตาย อันแม่
เกมเกม
กูได้ไม่ได้ส่งมา
นี่เอวไอ้ คุณส่งมา
เพื่ออะไรเลย
โอ้ย เอามาเลย นี่เหรอ แม่งฟองมานั่งดิคิวเลยฟองเลือด
ไป
นี่พี่บาย
แย่ไม่ระวัง
<laughs> เอาได้เอาตูมัน ที่อะไร เว้ย ตีคอเลยลูกอาจจะตายอยู่ โอ้ย นี่ มึงจะเคยทำมีมันเนี่ย ตายแล้ว
Okay, let's go.
โอ้ยตายนี่ โอ้ยเจยิงเจยิงเจยิง นี่ที่ลูกมันเลย ได้
แม่งไอ้สัตว์เลือดเหลือหนึ่ง โอ้โหลุมอ่ะ โอ้ยสัตว์เลือดเหลือหนึ่งไอ้เหี้ยเอ้ย สัตว์เอ้ย มันอยู่เออะ
Red team win.
ชนะ